ครับธรรมดาทุกปีก็ผลผลิตก็ประมาณสี่เดือนกว่า
แล้วปีนี้เป็นไงครับ
อ่าปีนี้สามไร่หนึ่งงานได้หกตัน
จะจะเชื่อดีไหมครับ
ครับก็มีใบรับรองครับมีใบ
อ่า นี่นี่มีใบรับรองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปนิดหนึ่งสามไร่หนึ่งงานได้ไปเท่าไหร่นะ
<laughs> ครับผม ได้หกตันครับ
ข้าวอะไรเนี่ยข้าวพันธุ์อะไร
ข้าวพันธุ์กขสี่หนึ่ง
ขอขอที่หนึ่งนะครับอ่ะเห็นบอกว่ามีเอกสารยืนยันใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
นี่ครับใบขายข้าวครับ
นี่
สามไร่หนึ่งงานนะ
ครับผม
อ่าตัวเลขเนี่ยครับ
ครับ
โอ้โหนะครับเรียกว่าข้าวหกตันเป๊ะสุดยอดครับผลผลิตเพิ่มจริงๆฮะ
ครับ
นะครับปีก่อนๆได้เท่าไหร่
ได้สี่เดือนกว่า
สี่กินกว่า
ครับ
ใส่ปุ๋ยหมดไปกี่แสนกี่ล้าน
ใส่ปุ๋ยไปห้าถุงห้ากระสอบอ่ารอบนี้ใส่สามถุง
ลดลง
ครับลดลง
อืมแล้วอย่างอื่นได้ลดลงด้วยไหม
ก็ลดยาด้วยครับ
อ๋อลดยา
อ่า ครับครับเพราะว่า
ทั่วไปด้วย
เมื่อก่อนนี้ไปฉีดยานานี่ต้องค้นไปเป็น
ผลไปเยอะเลย
ครับ
นะครับ
นี่ใช้สามตัว
อ๋อใช้อะไรบ้างครับผม
ก็ใช้โฟทีแล้วก็บูสเตอร์
อ่า ครับ
แล้วก็แบ็คเนี่ยครับ
ใช้แค่นี้
ครับผม
รวมแล้วฉีดไปกี่ครั้งครับ
ห้าครั้งครับ
ห้าครั้งเองผลผลิตเพิ่มอย่างที่เห็นเลยเนาะ
ครับ
นะครับเรียกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ